TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้รับภารกิจพิเศษนะครับจากภรรยานะครับ บอกว่า บินลอดห่วงให้ดูหน่อยนะครับ ดูห่วงกับดูเครื่องบินนะครับ มันพอดีเป๊ะ เป๊ะเลยนะครับเนี่ยแบบเป๊ะเป๊ะเลย ก็มานั่งดูจะบินได้หรือเปล่า อ่ะ ก็ต้องลองดูนะครับ เอาละครับ เราก็เริ่มตั้งหลักดูก่อนนะครับ ดูลาดเลา ลองฮอปดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า โอเค เอาละครับ ทีนี้เราก็เริ่มนะครับ บินให้เข้าใกล้มากขึ้น อ่ะ เกือบแล้วนี่ เกือบได้แล้วนะฮะ เอาหัวรอดมาได้ละ ลองอีกที น่า เป็นไปได้แล้วครับ ข้ามมาได้หน่อยละ อ้าว ชนข้างบนอีก อ่ะ ลองดูอีกที มันเหมือนมีใครมาคอยฉุดขา ฉุดหาง ฉุดปีกอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องเอาให้ได้นะฮะ เคยคุยกับเพื่อนๆไว้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> ก็ต้อง ก็ต้องพยายามเอาให้ได้ มันชักจะไม่ไหวนะครับตอนนี้ สงสารเครื่องบิน <laughs> ใกล้จะพังแล้วลำนี้ อ่ะ ต้องลองกันอีกทีครับ ก็ต้องลองค่อยๆพยายามประคองนะครับ หาจังหวะให้ได้ เนี่ยลองถอยหลัง เนี่ยเกือบได้แล้วครับ สะกิดหางนิดเดียวเอง ในที่สุดก็รอดจนได้ นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งครับ ได้สักที ก็สุดท้ายก็ทำจนได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ฝึก สาม ดี มันก็ต้องพยายามนะครับ ต้องเอาให้ได้ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ